อ่ะเมื่อกี้เราก็ unbox กันไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาขึ้นไม้แบตนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลือกเอ็นอยู่นะว่าจะเอาเอ็นอะไรดีนะแต่ว่าไม้นี้ผมว่าจะซ่อนความพิเศษมันโดยความ เอาสีเอ็นธรรมดาธรรมดานะเอาสีขาวดีกว่า คิดว่าจะขึ้นหกสาม
สามนี่เหลือสองสีครับพี่ ขาวกับแดง
โอเคเหลือสองสีเนาะน่าจะขึ้นหกสามสีขาวคู่เลย แต่จะซ่อนความโหดมันโดยที่ ขึ้นปอนสูงนะ ประมาณนี้หกสามสองตัว นี่ เป็นเซตนี้ โอเคพี่สองอันนี้เลย อันนี้ขึ้นสามสิบไม่เว้นโปร
นะครับผม
ตัวนี้ขึ้น ยี่สิบแปดไม่เว้นโปร เพราะว่าก็หา unbox มาจากกี้เลย
สวยพี่ เนี่ยพี่
<laughs> ไม้จีนไม้จีน
สวยดีอะ
ผม ทำคลิปขึ้นที่พี่คนดูเยอะขนาดคนซื้อตัวเยอะขนาดนี้
โอ้ยผมก็เห็นที่ใน TikTok
อ่ะกะ
เอ้ยเนี่ยพี่รีวิวไหมเนี่ยมันแต่มีไหมอย่างว่าที่มันเป็นสีแดงตอนเออเนี่ยพี่มีพี่มีรุ่นนี้ขายเหรอ
ไหนไหน
สีม่วงม่วง สิบยู
อ๋อซิปยูอะมีกะมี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 ครับมีมีเยอะเลย
เออ เลยเนาะ
ถูกตัว อันนี้ถูกอันนี้เบาจริงนี่ตัวนี้เบาจริง
เอาไว้แบบไว้โชว์
เนี่ยหกร้อย
อ๋อ หกร้อยบาท
แม่น เสียง
เรียบร้อยจ้า
ครับ
ครับผม
พี่มีลูกปิงปองเปล่าๆอยากลองแบบเดาะเล่นดู
มีครับมี พี่ลองลองดู
นะครับ สามสิบนี่ค่ะเด้ง
มันแหลมๆเนาะถ้าถ้าเสียง
แม่นครับ
ลูกหัวแกนไปอะ
เด้งดีครับ
โอ้ดีมากเลยพี่
ชอบเลย
ผมซื้อให้น้องผมสักอันไป
<laughs> โอ้ขึ้นสบายเลยเฮ้ย
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณครับผม
ครับผม แขนอักเสบ มืออักเสบ่
ใช ยี่สิบแปดปอนด์
เล็กเลย
เจ็บมือเลยแหละ อันนี้สามสิบปอนด์
ดีเลย
แข็งมาก สามสิบปอนด์ กับยี่สิบแปดปอนด์